สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาชมสวน อัปเดตจากช่อง ต้อม ปลูกผักสวนครัว Garden Plants นะ ดูด้านข้างนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เราจะเก็บ ภาพบันทึก การเจริญเติบโตของพืชผักสวนครัวของเรา ไว้ทุกหม่อง ดู อันดับแรกก็ อันนี้อันนี้พวก น้ำหมักทุเรียน ที่เราทำคลิปไปแล้ว นี่ น้ำหมักทุเรียนเดี๋ยวต้องกดให้จมๆ เปลือกทุเรียนเอามาใส่นี่ด้วยนี่ในอันนี้เป็นถังน้ำหมัก เอ่อปุ๋ยคอกนะ เราก็เอาเปลือกทุเรียนมาใส่ได้นะ จะได้ทั้งไนโตรเจนและโพแทสเซียมเลย เนี่ย โพแทสเซียมเนี่ยมันช่วยไปทำให้รากดูดสารอาหารต่างๆ ได้ดีมากๆเร่งผลผลิตให้ลูกโตลูกใหญ่ ทำให้ ใบใหญ่ ใบเขียว นี่ อันนี้มะขามยักษ์เดี๋ยวให้ดูมะขามยักษ์ก่อน มะขามยักษ์ในกระถาง แล้วก็ มะเฟืองหวานในกระถาง โซนนี้โซนมะนาวแป้นดกพิเศษทั้งหมด นะโซนนี้ทั้งโซนเลย ส่วนฝั่งนี้ก็สารพัดเดี๋ยวเราก็จะพาดูสลับข้างกันแล้วกัน เนี่ยตัดหนานเฉาเว่ยมาปักชำไว้ ปักปักไว้เพื่อที่จะเอามาไล่แมลงหวี่ขาว สามารถไล่แมลงหวี่ขาวได้นะเนี่ย มะขามยักษ์ ถ้าใครตามคลิปเรา ตามอัปเดตจะเห็นว่าต้นนี้มะขามยักษ์ในกระถางเนี่ยอายุเขาน่าจะประมาณ หกเจ็ดปีได้แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิด เขาเคยติดฝักให้เรากิน ตอนนี้ก็รอก่อน มีแตกยอดอ่อนๆมาละ อันนี้ซื้อมาจาก ตลาดต้นไม้นะ แล้วก็เลี้ยงเขาในกระถางเนี่ย มะขามยักษ์ในกระถางสามารถปลูกได้ด้วย เหมือนพวกพืชผัก ผลไม้ต่างๆก็สามารถปลูกในกระถางได้แต่เราต้องดูแลเขาดีๆหน่อย เพราะเขาหากินเองไม่ได้ไง ต้องให้ อย่างสม่ำเสมอเลยอ่ะ ได้โพแทสเซียมเข้าไปได้น้ำหมักปุ๋ยคอกเข้าไป มีพงมีผึ้งมาตอม ช่วยผสมเกสรอีก โอ้มะเฟืองหวานเรางามดีจริงๆอืม ดูดิ โอ้โห เก็บไว้ถ่ายเก็บปลูกไว้ถ่ายไปไว้ถ่ายรูป <laughs> เห็นขำเอ่อเพื่อนใน ในเพจปลูกผัก ไม่ได้ปลูกไว้กินนะปลูกไว้ถ่าย <laughs> ปลูกไว้ถ่ายรูปเก็บไว้ถ่ายคลิป <laughs> โอ้ยดูสิเนี่ยแข็งแรงดีไหม แข็งแรงเนาะ เออ ดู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  ติดดอกเอาผลที่ดีมาเฟิกหวานนะจ๊ะ ว่าจะตอนกิ่งยังไม่ได้ตอนกิ่งนะ เดี๋ยวจะลองตอนอีกสักรอบสิ มีพงมีผึ้งมีมิ้นท์ไม่ใช่ผึ้งนะตัวเล็กๆเนี้ย ทุกอย่างปลูกในกระถางได้เหมือนกันนะว่าจะลองปลูกทุเรียน <laughs> เผื่อจะได้กิน เออขนาดมะขามยักษ์ยังปลูกในกระถางได้เลยนะ ก็ยังได้กินเลย ถ้าใครตามคลิปเราดีก็จะเห็นว่าเขาติดฝักให้เรากิน เดี๋ยวเดี๋ยวมาหม่องนี้กัน นี่ อันนี้ตัดกิ่งปักชำก็ติดนะ เนี่ยชะอมเนี่ย ตัดกิ่งมากิ่งขาวๆอ่ะ พวกกิ่งขาวๆนี่กิ่งขาวๆแบบนี้ตัดกิ่งปักชำติดเลยนะ เนี่ยเอาไปปักเนี่ยตัดแล้วไปปักได้เลยเนี่ย นี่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 เห็นไหมกิ่งขาวๆแบบนี้ตัดแล้วทิ่มเลยเนี่ย กิ่งนี้เราก็ตัดมาทิ่มไว้แล้วเนี่ย ชะอมอ่ะ อังกาบหนูก็เนี่ยปลูกอังกาบหนูปลูกน้ำเฉาเว่ยสะเดา ปลูกพืชผักขมๆไว้เอาไปใส่ในกระถางที่มีแมลงหวี่ขาวหึ่งๆ หายไปไหนหมดไม่รู้ แต่ต้องรอให้เขาย่อยสลายแต่เราก็เอาไปหมักด้วยนะ การหมักของเรามันก็ไม่ยากนะพวกพืชผักขมๆทุกชนิดเลยนะ เอามาสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลนะใส่น้ำให้พอท่วมนะแล้วคนคนคนทิ้งไว้ หมักทิ้งไว้เลยเดือนหนึ่งอ่ะ หมักทิ้งไว้เลยเดือนหนึ่งแล้วก็กรองเอามาฉีดฉีด ไล่แมลงได้ แต่ตอนนี้ส่วนมากเราก็นี่เลย เอาไปหมักใส่กระถางเลย ไล่แมลงหวี่ขาว ได้ดีนะ มะนาวอะไรก็ไม่รู้หรือส้มก็ไม่รู้ ยังไม่รู้เลย เนี่ยหนานเฉาเว่ยตัดกิ่งปักชำติดง่ายง่าย ปลูกไว้นะหนานเฉาเว่ยในยอดเนี่ยก็กินไปลดน้ำตาลในเลือดกินวันละยอดเนี่ยเนี่ย กินวันละยอด สลับกันกับไอ้นี่อังกาบหนูก็ได้ ไหนเนี่ยสลับกับอังกาบหนูก็ได้กินวันละยอดเนี่ย กินแบบพอประมาณเข้าใจป่ะ พอประมาณ อันนี้ก็ <coughs> ตัดอะไรมาก็แล้วแต่เอามาหมกหมกในกระถางเนี่ย เนี่ยบน พื้นปูนซีเมนต์นะ บงบ่อแปดสิบเซนนะ เนี่ย แปดสิบเซน ปลูกแบบในกระถางแล้วก็ไม่มีฝาปิดนะ เอาจริงๆอ่ะคนที่คิดจะปลูกเหมือนเราเนี่ยวางบนพื้นปูนซีเมนต์เนี่ยมันไม่มีฝาปิดอยู่แล้ว ให้หากรวด อิฐ มารองก้นกระถางดีกว่าเพราะที่เห็นเห็นเราเอาเอ่อมะพร้าวสับรองนะ เอามะพร้าวสับรองอย่างหนาเลยนะแล้วเราก็ใส่ดินเข้าไป แล้วเราก็ปลูกมะนาวแป้นดกพิเศษ นี่เรามาตอนไว้หนึ่งกิ่ง ปลิปลิไม่รู้จะเป็นไงมั่งปลิ มะนาวแป้นดกพิเศษเดี๋ยวเราก็ต้องหาเวลาทยอยตอนกิ่งและ ที่ตัดแต่งกิ่งไปตอนนู้นน่ะ งามเลย ใบเขียวสด จ้าเอโอฝ้าขึ้นเต็มเนี่ยฝ้าขาวๆนี่กำลังดีเลยน้ำหมักจากเศษอาหารนะเนี่ย เนี่ยน้ำหมักจากเศษอาหารนะ อืม ทำไว้ตั้งหลายถัง นี่ก็โซนนี้ก็เป็น พวกนี้ปลูกไว้ตัดกิ่งมาทิ่ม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 ไว้ด่านชาวเวยเอาไปไล่แมลง ปลูกพืชที่ ใช้ ในการเกษตร ในการปลูกผัก ตัดกิ่งอะไรเนี่ยโหระพาเอาโหระพามาใส่ ตัดโหระโหระพานี่ เขาไอ้นั่นเนี่ยเด็ดยอดอย่างเงี้ยไปเนี่ยเนี่ย เนี่ยยอดอย่างเงี้ยแล้วจิ้มลงดินเลย เขาติดง่ายนะ เนี่ยยอดโหระพาเนี่ย เนี่ยจิ้มไปเงี้ย เนี่ยให้เขาโดนดิน จิ้มลงไปโดนดินเงี้ยแล้วกดให้แน่นๆเนี่ยเขาจะติดง่ายนะยอดโหระพาเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยยอดยอดเนี่ย ขยายพันธุ์ด้วยยอดเนี่ยติดง่าย ยี่หร่าก็เหมือนกันเด็ดยอดไปปักชำได้ โอ้โห แตกแขนงมาสวยงาม รอให้กิ่งเขาเป็นอย่างนี้กัน ให้กิ่งเขาแบบมีสีแบบนี้นะเหมาะที่จะตอน ส่วนกิ่งเนี้ยไปปักชำทิ่มเลยเนี่ย ปักชำพร้อมกันนะเนี่ย ไอ้นี่ไอ้นี่ยังเขียวสดอยู่เลยไอ้นี่แห้งไปแล้ว ตัดมาทิ่มทิ่ม เอาข้อลง ให้แบบเอาข้อกดให้ข้อจมดินน่ะ อันนี้สงสัยไม่ได้เจาะกด ไม่รู้ ตัดตัดไปหลายๆกิ่งหน่อย ติดไม่ติดไม่เป็นไร หมอนหมอนมันไม่ได้ข่าวตาเที่ยงแอดตั้งคำพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจเมาลี่ขาวตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ นี่ตามไปดูน้องหนวดกับน้องปอ ปลูกทำโรงเรือนใหญ่เลย อุ้ยเห็นแล้วอยากไปช่วยจริงๆเนี่ยคันไม้คันมือ <laughs> อยู่ใกล้จะไปช่วยปลูกก็หน่อย เห็นพื้นที่เยอะแล้วคันไม้คันมือ อันนี้ มะม่วงหาวมะนาวโหหิ้ว ตรงนี้ก็วางบนพื้นปูนซีเมนต์ทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างวางบนพื้นปูนซีเมนต์ กระถางแบบนี้ ถ้าไม่มีถ้าไม่มี ไอ ถ้าเป็นโล่งๆเลยนะ โล่งทั้งบนทั้งล่างน่าจะดีมากเลยด้วย แต่นี่คือมีรูเล็กๆรูเดียวเองอะ กระถางแบบนี้ อยากได้แบบกระถางที่แบบเปิดหมดเลยอะแล้วหาอะไรมา ใส่ถ้าเป็นหินเป็นอิฐเป็นกรวดจะดีมากๆเลยเอารองไว้ก่อนกันดินแน่นไง เอาอิฐเอาหิน มารองเสร็จแล้วเอามะพร้าวสับรองทีนึง จะดีมากเลยนะเนี่ย นี่ขนาดใส่แต่มะพร้าวสับนะเนี่ย นี่เป็นกิ่งปักชำโตแล้ว อันนี้เป็นกิ่งที่เราตัดปักชำเองนะแล้วเราก็เอามาลง โตดีเหมือนกัน มีมะเขือมาด้วย <laughs> ยี่หร่าตัดอะไรก็มาหมกหมกใส่ ถ้าใครมีมะพร้าวสับก็เอามะพร้าวสับมารองรองไว้ กันเขาจะได้ร่วนซุย มีช่องว่างมีอากาศ เพราะว่ามะนาวเขาดินรากชอบหากิน เขาจะขึ้นมาวนๆหากินข้างบนแล้วอ่ะ อย่าให้รากลอยขึ้นมาต้องหาอะไรกลบเขา อย่าให้รากโดนแดดอ่ะ เขาจะเขียวสด แบบนี้ ยี่หร่าเป็นไงงามไหมตัดกิ่งตัดยอดเนี่ยอย่างเงี้ยตัดยอดทิ่มลงดินได้แล้วเนี่ย เนี่ยยอดอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย จิ้มตรงนี้เลยกัน เนี่ยตัดยอดมาจิ้มจิ้มไว้ อุ๊ย อ่ะจิ้มไว้ก่อน กด กดให้เขาจม นี่ กดให้จมจมไว้ เดี๋ยวเขาขึ้นขึ้นง่ายอ่ะเราเคยทำคลิปไปละ ที่ลงช่องต้อม ปลูกผักสวนครัว Garden Plants มันไม่ยากเลยดัดเด็ดมาเด็ด นี่ เด็ดอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มลงดินเลย เด็ดใบใหญ่ออกออกกันคายน้ำ แต่จริงๆอ่ะทำตอนเย็นๆอ่ะจะดีมากเลย อันนี้เราถ่ายตอนเช้า เนี่ย เอาใบใหญ่เอาใบไปกินแล้วเหลือสักสองยอดเล็กๆก็ได้ เนี่ยเหลือแค่นี้นะเนี่ย เด็ดออก ยอดยี่หร่านี่ติดง่ายดีพอๆกับโหระพา จิ้มไปเดี๋ยวก็ติดไง ขอให้มีดิน กดลงไปให้แน่นๆ เดี๋ยวเขาก็จะติดให้เรากิน รากก็จะเดิน เนี่ยเดี๋ยวก็ รากเดินให้เรากินแล้ว งามดีไหม ยี่หร่ายิ่งเด็ดเขาก็ยิ่งแตกอยู่นะ ต้นนี้นะนี่เป็นกิ่งตอนนะเราว่าเขามีปัญหาเรื่องรากแล้วล่ะ ดินไม่น่ามีปัญหาแต่เขาระบบรากเขาน่าจะเสีย แต่ก็ต้องรอดู คือ อันนี้รากนี้ยังดี รากนี้ยังดีอยู่ แต่รากส่วนนู้นอาจจะไม่แตกก็รอดูกันไปแล้วกัน เนี่ยที่ตัดแต่งไปอุ้ยงามดี ตัดไปจนกุดจนกร่น แล้วเนี่ยตัดอะไรมาก็แล้วแต่เอามาลงหมักหมักหมกหมกไว้ อุ้ยพลูแม่งามแท้ อืม เนี่ยเราก็ตัดนู่นตัดนี่ อันนี้ก็ไปทำปุ๋ยได้เหมือนกันเนี่ย หญ้ามอส นู่นเปลือกกล้วยหมัก หมักไว้เลย โพแทสเซียมสูง ฆ่าเชื้อโรคมันมี สารแทนนิน ยับยั้งเชื้อโรคเชื้อราในดินด้วยนะ เพราะฉะนั้น ใครที่มีเปลือกกล้วยเอามาผสมกับข้าวสารน่ะ ขยำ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  แล้วก็หมักเอาไว้ จริงๆอะสามวันมันก็น่าจะใช้ได้นะแต่เราชอบแบบเป็นเดือนๆมันจะได้ ดึงธาตุอาหารต่างๆจาก เปลือกกล้วย ออกมา โพแทสเซียมก็ค่อนข้างสูงพอๆกับเปลือกทุเรียน เร่งดอกเร่งโตเร่งผล เร่งผลผลิต ใบเขียวใบใหญ่ รากแข็งแรง ดูดสารอาหารเก่ง พวกโพแทสเซียมนะ นี่รอ มะยงชิดอันนี้เป็นเม็ดมะยงชิดของของที่บ้านเราเองนะ เนี่ยมะยงชิดเรากินเสร็จที่ติดอยู่สี่ลูกอะสามสามลูกอะจริงๆติดหลายลูกแล้วร่วงเหลืออยู่สี่ลูกมีคนเด็ดไปหนึ่งลูกเหลือสามลูกพอดีเลยแม่เฮียต้อมเออเฮียแล้วก็เรา <laughs> ได้แล้วหนึ่งต้น <laughs> โตดีเหมือนกันเนี่ย ปลูกมันมองเนี่ยปลูกในนี้อะมะยงชิด ก็เคยเห็นเขาปลูกในกระถางแล้วเขาได้กินนะเดี๋ยวเราจะบำรุงอย่างดี อันนี้มาปักไว้เออลืมบอกว่ามะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยตัดกิ่งปักชำก็ติดนะ มีใครรู้ยังมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยตัดกิ่งปักชำก็ติด ตัดหลายๆกิ่ง นี่เดี๋ยวคอยดู นี่ จำปีแม่จำปีแม่ ติดดอกแล้ว เดี๋ยว นี่ จำปีแม่ติดดอกแล้ว เสียดายมันติดดอกแล้วเราดันไปตัดเอาไปหมกปุ๋ยซะนี่มองไม่เห็นไม่ทันเห็นไง เออตัดแต่งกิ่งเสร็จ ลืมบอกมองว่ามีไอ้นี่ ดอก เนี่ยด้านหลังนี่ก็จะเป็นนี่เพิ่งจะตัดไปเนี่ยตัดไปหมกปุ๋ย อันนี้ก็มะเขือ พวงตัดกิ่งมาปักชำ ติดง่ายดิ เฮ้ยดูหน่อย ด้านหลังนี่ปลูกไว้นี่เลย นานเฉาเว่ยปลูกไว้ทำปุ๋ย ไล่แมลง นี่ ตัดแต่งไปด้วยเหมือนกัน อุ้ยตาย <laughs> เสียงปลาปลา <laughs> ตกใจแม่ได้ยินเสียงเสียงปลาปลาตกยายยายบอกตกใจไอเฮียจาม เหลือสองลูก ไข่ไข่ เออ มีคนมาเช่าบ้านอยู่แล้ว เนี่ย <laughs> ไข่สองฟองเออปล่อยเช่าปล่อยเช่า จ่ายค่าส่วนกลางด้วยนะคุณนก อืม เอาละพอละพอแค่นี้ พาชม ทำงานต่อชมกันไปเพลินๆจิบกาแฟไป เนาะ ชมกันไปเพลินๆ อุ้ยไหนย้อนมาชมหน่อยสิ อือหือเดี๋ยวจะเด็ดกินนะตั้งแต่เอง สวยงามจริงๆ แข็งแรงด้วยนะเนี่ย พอได้ธาตุอาหารไปไอ้นี่เราเอา เอ่อฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่มาใส่ด้วย สวยดีจริงๆ สวยงามมาดอกเขาเนี่ย อุ้ยนี่นี่นี่ถ่ายนี่ดีกว่า นะถ่ายอันนี้ดีกว่า งาม แม่เอ๋ยงามจริงงามเนื้อสิ่งเปรียบเปรย พอละ งานเยอะ ชมกันไปเพลินๆเลยนะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ